สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับโครงการ P-Village บ้านค่าย ระยองกันนะคะ บรรยากาศภายในโครงการของเราเนี่ยรายล้อมไปด้วยธรรมชาติ มองเห็นวิวภูเขา อยู่ใกล้แหล่งชุมชนและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันกันเลยทีเดียวค่ะ ห่างจากเซ็นทรัลระยองเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโครงการกันเลยค่ะ ค่ะ โครงการของเรามีทั้งหมด สิบหก ยูนิตเท่านั้นนะคะ บนเนื้อที่กว่า สาม ไร่ครึ่งเลยทีเดียวค่ะ ถนนภายในโครงการเนี่ยเราก็ให้กว้างขวางถึง เก้า เมตรเลย รถสามารถขับผ่านไปมาได้สบายเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในบ้านตัวอย่างกันนะคะ ค่ะ P-Village บ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นบ้านเดี่ยวโมเดิร์นสไตล์อังกฤษค่ะ เราสร้างแต่ละแปลงบนเนื้อที่เริ่มต้นที่ ห้าสิบถึงเก้าสิบ ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตรค่ะ พร้อมฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แล้วก็ สอง ที่จอดรถด้วยค่ะ โดยโครงสร้างของตัวบ้านนะคะ เรามีการตอกเสาเข็มให้ทุกหลังเลยค่ะ ซึ่งเป็นเข็มสี่เหลี่ยมตัน ขนาดมาตรฐานตามหลักวิศวกรรมเลยค่ะ ทำให้ตัวบ้านแข็งแรงและไม่มีการทรุดตัวค่ะ ค่ะ ส่วนที่จอดรถนะคะ เราก็ให้เป็นที่จอดรถในร่มแบบนี้เลยค่ะ มีการปูกระเบื้อง แล้วก็มีหลังคาโรงจอดรถให้พร้อมแบบนี้เลยค่ะ สามารถจอดรถได้สองคันแบบสบายๆเลยนะคะ ส่วนโครงการเราก็มีต้นไม้แล้วก็ปูหญ้าให้ทั้งหลังแบบนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูภายในบ้านตัวอย่างกันเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะมาดูในส่วนของฟังก์ชันของตัวบ้านนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นทางเข้าหน้าบ้านค่ะ เทอร์เรสที่เราให้เนี่ยก็ค่อนข้างกว้างขวางเลย ส่วนประตูทางเข้าเราก็จะเป็นแบบบานสไลด์นะคะ ค่ะ เข้ามานะคะก็จะเป็น living area ค่ะ ก็คือเป็นโซนนั่งเล่นหรือเป็นห้องรับแขกนั่นเองค่ะ ระยะห่างจากจอทีวีเนี่ยก็กำลังพอดีสามารถใช้งานได้จริงเลยค่ะ ส่วนความสูงเนี่ยจากพื้นถึงเพดานนะคะ เราให้ถึง สาม เมตรเลย ทำให้บ้านดูโปร่งสบายค่ะ ซึ่งด้านเพดานนะคะ เรามี drop ฝ้าให้ที่ห้องรับแขกทุกห้องเลยค่ะ เพื่อทำให้ห้องเป็นสัดส่วนแล้วก็สวยงามด้วยค่ะ และพื้นเราปูให้เป็นกระเบื้องแกรนิโต้ทั้งหลังเลยนะคะ ทำให้ดูเรียบร้อยสวยงามค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันเลยนะคะ ภายในตัวบ้านของเราก็ให้ความรู้สึกที่โปร่งสบายนะคะ เพราะเราออกแบบประตูแล้วก็หน้าต่างมาให้ในขนาดที่ใหญ่กว่ามาตรฐานค่ะ ถัดเข้ามาก็จะเป็นโซน dining นะคะ ซึ่งเป็นมุมรับประทานอาหารค่ะ ซึ่งมุมนี้สามารถมองวิวบรรยากาศนอกบ้านได้ด้วยค่ะ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถเดินเชื่อมมาที่ห้องครัวต่อได้นะคะ ค่ะห้องครัวของเราจะมีประตูเปิดปิดให้ด้วยนะคะ ก็คือสามารถกั้นเป็นสัดส่วนแล้วก็ป้องกันกลิ่นเข้าไปในตัวบ้านได้ด้วยค่ะ ค่ะลูกค้าสามารถ built-in เป็นชั้นแล้วก็เคาน์เตอร์ครัว มีเตาแก๊สแล้วก็ hood ดูดควันแบบนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งหน้าต่างภายในห้องครัวเนี่ยเราให้ถึงสองด้านเลยด้วยกัน เพื่อที่จะสามารถเปิดระบายอากาศได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาก็จะเป็นประตูเปิดออกไปที่โซนซักล้างหลังบ้านได้เลยค่ะ ค่ะ ถัดเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนนะคะ เริ่มที่ Master Bedroom เลยค่ะ จะอยู่ทางด้านหน้าของบ้านนะคะ ค่ะ ภายในห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ถัดเข้ามาภายในห้องนะคะ เราจะมีเตียงนอนที่เราบิวไว้ให้เป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็เป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ ซึ่งถ้าเกิดใคร built-in นะคะ ก็จะสามารถทำ ceiling ได้สูงจากพื้นจดเพดานถึง สาม เมตรเลยค่ะ ก็จะใหญ่คุ้มค่าเลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นมุมของโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ส่วนผนังด้านนี้เราก็บิวเป็นชั้นวางทีวี สามารถดูทีวีภายในห้องนอนได้เลยค่ะ ค่ะ ซึ่งหน้าต่างด้านหน้าของเรานะคะ เราก็ออกแบบมาให้มีขนาดใหญ่กว่าปกติด้วยค่ะ จะทำให้ห้องนี้ดูโปร่งโล่งสบาย และเราก็สามารถเปิดเพื่อชมวิวสวนด้านหน้าบ้านของเราได้ด้วยค่ะ และส่วนด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำภายในห้อง Master Bedroom นะคะ ภายในเนี่ยเราปูเป็นกระเบื้องแกรนิโต้ลายหินอ่อนให้ทั้งห้องเลยค่ะ สุขภัณฑ์ก็ให้เป็นของคอตโต้นะคะ มีการแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ชัดเจนเลยค่ะ ฝักบัวเราก็ให้เป็นแบบ rain shower ค่ะ แล้วก็มีช่องระบายอากาศสำหรับเปิดให้ระบายอากาศได้ด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกสองห้องนอนกันเลยนะคะ ก็คือเป็นห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามค่ะ ซึ่งสองห้องนอนนี้ก็จะมีขนาดใกล้เคียงกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูห้องนอนที่สองกันก่อนเลยนะคะ ค่ะ เข้ามาด้านในเราจะเจอกับเตียงนอนที่เราจัดวางไว้ให้เป็นเตียง king size ขนาด ห้า ฟุตกำลังพอดีเลยค่ะ แล้วก็มีในส่วนของตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ส่วนในด้านนี้เราก็สามารถบิวเป็นชั้นวางของหรือว่าเป็นชั้นวางทีวีได้เช่นกันนะคะ ค่ะ ติดกันตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่สามนะคะ ซึ่งเราก็สามารถแต่งเป็นห้องนอนได้ หรือว่าเราจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ ถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางนะคะ อยู่ทางด้านนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางของห้องนอนที่สอง แล้วก็ห้องนอนที่สามนะคะ ก็สามารถใช้ได้สะดวกสบายทั้งคู่เลย ภายในก็คือจะปูเป็นกระเบื้องแกรนิโต้ทั้งห้องเลยนะคะ เป็นลายหินอ่อนสวยงามเช่นเคยค่ะ แล้วก็สุขภัณฑ์จะเป็นของคอตโต้ค่ะ มีการแบ่งแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้อย่างชัดเจนนะคะ ฝักบัวเราก็จะให้เป็นแบบ rain shower เช่นกันค่ะ แล้วก็มีช่องระบายอากาศสามารถเปิดระบายอากาศได้ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับการเดินทางเข้ามาชมภายในโครงการนะคะ ก็สามารถเดินทางได้ง่ายมากเลยค่ะ โดยเดินทางมาจากเซ็นทรัลระยองค่ะ ผ่านถนนสาย สามสิบหก มุ่งหน้ามาถึงแยกบ้านดอน แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเชิงเนินชากบก แล้วตรงมาเรื่อยๆ เราก็จะผ่านสี่แยกตาขัน สี่แยกตลาดนัดชากอไผ่ และตรงมาอีกประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรนะคะ เราก็จะพบโครงการอยู่ทางด้านซ้ายมือแล้วล่ะค่ะ ค่ะ และสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวในจังหวัดระยองนะคะ ในราคาที่จับต้องได้ โครงการของเราก็เริ่มต้นเพียง สองจุดหนึ่ง ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะ ที่เหมาะกับการพักอาศัย มีความสงบร่มรื่น และยังใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ สามารถแวะเข้ามาชมโครงการกันได้นะคะ ที่โครงการ P-Village บ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะ แล้วพบกันนะคะ